สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ก็ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ ก็จะเอา ตัวเด่นอีกสูตร มาให้ดู เข้าไม่เข้าก็ลองดู เผื่อชอบครับ ก่อนจะดูก็ไป ดูคำเตือนกัน เหมือนเดิม ไม่ชัดนะ เอาจะชัดก่อน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณตามสูตรความน่าจะเป็น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ก็ไปดูกันครับผม อีกสูตรนี่มันจะมีเด่น เด่นมันจะมีครับ มีสอง สาม ห้านะ ก็ลองเอาไป ดูกันเผื่อท่านชอบ ผมฟันไปที่ สามนะผมคิดว่าสามมา ผมคิดนะครับท่านอาจจะไม่คิดเหมือนผม ทีนี้เราก็มาดู ถ้าสามมาเนี่ย มันจะมา กับเลขอะไร สามมานี่มัน ถ้ามันมาจริงๆนะ ผมว่า น่าจะเป็น สามเจ็ด สามแปด แล้วก็มา สามสี่ สามหนึ่ง เห็นไหม อีกตัว อีกตัวก็ เอาใส่ตรงนี้ เป็นสามศูนย์นะสามศูนย์ ถ้า ถ้ามานะ เน้นไว้ เน้นไว้ที่ห้าหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวนี้ เน้นนะครับผมจะวงแดงไว้ สามเจ็ด สามแปด สามสี่ สามหนึ่งสามศูนย์ เห็นไหม เน้นไว้แค่ห้าตัว เดี๋ยวแถมตัวที่ไม่เน้น มันจะมีสามสอง สามห้า สามเก้า อ่านี่ งวดวันที่ หนึ่งกันยา หกหก คือส่วนมากเด่นเด่นสามตัวเนี้ย มันจะมีมา จะติดมาหนึ่งตัว แต่ระหว่างสองกับสามนี่ผมเลย ผมเลยชอบไปที่สามนะ คือระหว่างเด่นสองกับสาม ผมชอบไปที่สาม พอชอบไปที่สามปุ๊บ เลขเจ็ดสี่แปดหนึ่งเนี่ย มันต้องมา มาให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัว เมื่อเราชอบสามปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอาสามมาประกบกับเลขเจ็ดเลขสี่เลขแปดเลขหนึ่ง เออเจ็ดแปดสี่หนึ่งศูนย์เนี่ย มันจะมาเข้าจับคู่อย่างนี้ ถ้ามัน มาตามที่ ผมชอบน่าจะเป็นคู่คู่ที่ผมวงไว้นี่แหละ ก็ฝากไว้ครับ สำหรับท่านที่ชอบนะ ไม่ชอบก็ผ่าน หรือท่านจะไปจับเอา ตัวอื่น แต่ที่วงไว้นี่มันก็ไม่มีอะไรนะถ้าเกิดสามมาจริงๆเนี่ย ที่มันไม่ได้มีอยู่ในนี้คือเลขหกเท่านั้นนะ เลขหก คือไม่น่าจะได้ ส่วนในตัวนี้เลขสอง ผมมาเน้นสาม ครับก็ฝากไว้ ชอบ ก็เก็บไว้ดู ไม่ชอบก็ผ่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ